So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 407 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 407 วันนี้ก็คือ meenping โพสต์ขอคบกันผ่านตารางธาตุแบบนี้เรื่องจริงหรือเล่นมุกกันแน่ค่ะ ค่ะคลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาฟินกับโมเมนต์ของมีนปิงกันต่อนะคะ ทุกคนช่วงนี้คู่นี้เขาหวานกันไม่พักเลยจริงๆ คือหวานกันได้แม้กระทั่งในวันที่พวกเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะทุกคนที่บอกว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันก็เป็นเพราะว่าเมื่อวานน้องมีนมีถ่ายละครก็เลยไม่ได้อยู่กับเจ้าคนน้องค่ะ และไม่ได้ไปแข่งบาสกับเพื่อนๆในทีมด้วยนะคะทุกคน และช่วงสายๆน้องมีนก็เลยโพสต์รูปนี้ลงที่สตอรี่ IG พร้อมทั้งใส่แคปชั่นบอกเพื่อนในทีมว่าไปไม่ทันแข่งนะครับสู้ๆครับทุกคน แล้วน้องก็ได้โพสต์ลงที่ twitter บอก fan club ด้วยว่าน้องไปแข่งไม่ทัน ฝากให้แฟนๆช่วยกันเชียร์ทีมของน้องด้วย โอ้ยงานก็ต้องทำบาสก็อยากจะไปแข่งเนาะลูกเนาะแมตช์นี้ไม่ได้ไปก็รอไปแมตช์หน้าแล้วกันนะครับช่วงนี้น้องงานแน่นจริงๆค่ะทุกคนค่ะช่วงเที่ยงๆน้องปิงก็ได้โพสต์ทวิตว่าโซเดียม เรเดียม โพแทสเซียมคืออะไรอะแล้วก็มี fan club มาแปลความหมายบอกน้องว่าโซเดียมเท่ากับ Na เรเดียมเท่ากับ Ra และโพแทสเซียมเท่ากับ K ซึ่งพอเอาอักษรมาต่อกันก็จะได้คำว่าน่ารักค่ะทุกคน โอ้ยเดี๋ยวนะมีใครมาบอกว่าหนูน่ารักผ่านตารางธาตุพวกนี้เหรอครับ หนูถึงได้งงจนเอามาทวิตถาม fan club แบบนี้อะเอ๊ะคนที่บอกว่าน้องน่ารักเนี่ยนอกจาก fan club แล้วจะมีใครอีกบ้างนะ อย่าบอกนะว่าเจ้าคนพี่ส่งชื่อธาตุพวกนี้มาบอกว่าน้องน่ารักแล้วให้น้องแปลความหมายเอาเองอะทุกคน เอาจริงๆตอนแรกที่เห็นน้องโพสต์ถามอย่าว่าแต่น้องงงเลยค่ะ พี่ชมเองก็งงเหมือนกัน แต่พอเห็น fan club ที่เขาเรียนตารางธาตุพวกนี้มา แล้วเขาเอามาเม้นบอกน้อง พี่ชมก็เลยเริ่มเข้าใจขึ้นมาบ้างแล้วล่ะค่ะค่ะ หลังจากนั้นบ่ายโมงกว่าๆเจ้าคนพี่ก็ได้มาโพสต์ทวิตว่าโพแทสเซียม ออกซิเจน โบรอน แกลเลียม ไนโตรเจน โซเดียม โอ้ยรู้แล้วล่ะค่ะว่าใครเป็นคนบอกน้องว่าน้องน่ารักผ่านตารางธาตุ เจ้าของตารางธาตุปริศนาก็น่าจะเป็นเจ้าคนพี่นี่แหละค่ะทุกคน แต่เดี๋ยวนะ นี่หนูมาโพสต์ตารางธาตุขอใครคบเหรอคะลูก คือสำหรับใครที่งงกับตารางธาตุเหล่านี้นะคะ พี่ชมลองเข้าไปดูตารางธาตุมาแล้วค่ะ มันแปลได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ซึ่งพอเอาตัวอักษรทั้งหมดมาเรียงต่อกัน มันก็จะได้คำว่าคบกันนะค่ะทุกคน โอ้ยตายตาย เจ้าลุงชัยฉันมาขอใครคบออกสื่อผ่านตารางธาตุกันแน่คะเนี่ย ประเด็นคือน้องโพสต์แบบลอยๆไม่ได้แท็กใครด้วยนะคะ แต่หลังจากน้องโพสต์ลอยๆผ่านไป 9 นาที เจ้าปิงน้อยก็ได้มาคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ของคนพี่ว่าคบกันนะ มันจะงุ้ยไปไหม เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าคนที่เจ้าคนพี่ขอคบด้วยเข้ามาแสดงตัวแล้วอ่ะทุกคนตายตายตายนี่คนพี่ขอคนน้องคบออกสื่อจริงๆเหรอคะคุณคะคือคนพี่ไม่ได้แท็กใครเลยแต่คนน้องก็มาคอมเมนต์ถามอย่างไวเหมือนรู้ว่าที่คนพี่ขอคบด้วยคือตัวเองยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะทุกคนแหมเมื่อกี้หนูยังงงกับตารางธาตุจนมาโพสต์ถาม fan club อยู่เลยแต่พอคนพี่มาโพสต์ขอคบเนี่ยหนูเข้าใจได้ทันทีแบบไม่ต้องให้ใครช่วยแปลเลยนะ ตายตายตายไม่รู้ว่าพวกเขาขอคบกันจริงๆหรือเป็นแค่มุกนะคะทุกคนแต่ทางนี้ก็คือจะขิดแล้วจ้าแม่จ๋าคู่นี้แรงมากแรงไม่มีแผ่วเลยจริงๆคือแต่ละวันมีเรื่องให้ fan club ได้หวีดกันแตกแตนตลอดเลยคือเป็น shipper อยู่ด้อมไบรท์วินก็ได้กลายร่างเป็นโคนันอยู่ตลอดมาอยู่ด้อม Area86 ก็ได้กลายร่างเป็นนักเคมีซะงั้นคือชีวิตการเป็น shipper เนี่ยเหมือนมีเรื่องให้ได้เรียนรู้อยู่ตลอดจริงๆคือถ้าใครไม่อยากเหงาและอยากจะให้ชีวิตมีสีสันอีฉันอยากจะเชิญชวนมาเป็น shipper ด้วยกันจริงๆค่ะเพราะการเป็น shipper มีอะไรให้ทำเยอะเลยแล้วก็เหมือนได้หาความรู้ใส่ตัวเองอยู่ตลอดเวลาอีกด้วยเพราะคู่ ship ของคุณจะมีอะไรมาให้คุณค้นหาแบบไม่หยุดหย่อนเลยล่ะค่ะว่าไหมคะทุกคนค่ะพอคนน้องมาคอมเมนต์ถามคนพี่คนพี่ก็ไม่มาตอบน้องด้วยนะคะทุกคนปกติเวลาน้องคอมเมนต์ถามอะไรคนพี่ว่างก็จะแวะมาตอบน้องตลอดเลยขณะที่น้องโพสต์ถาม fan club ว่าน้องเหมือนเจ้าตัวการ์ตูนส้มที่อยู่บนเสื้อไหมพี่แกยังมาตอบน้องเลยล่ะค่ะทุกคนแถมตอนตอบพี่แกยังใส่ไฟล์คลิปที่บอกว่าคิดถึงน้องไปอีกแหมไม่ได้เจอน้องแค่วันเดียวเนี่ยมันทนไม่ไหวจนต้องมาเพ้อกลางดึกขนาดนั้นเลยล่ะคะลูกตอบน้องทุกอย่างแต่คราวนี้กลับไม่ยอมตอบอาจารย์ไม่กล้ามาตอบน้องแบบนี้ you have พิรุธนะนิชา ที่คนพี่ไม่มาตอบน้องเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคนพี่ไม่ว่างต้องถ่ายละครอยู่ก็เป็นได้ค่ะทุกคนแต่เอ๊ะจะว่าไม่ว่างแล้วทำไมโพสต์อื่นและคอมเมนต์อื่นของน้องพี่แกว่างมาตอบได้นะฮันแน่พิรุธมาเต็มเลยล่ะคะลูกชายฉันเนี่ยแต่ถึงแม้คนพี่จะไม่มาตอบน้องก็เดาได้ไม่ยากหรอกค่ะว่าพี่แกโพสต์ขอคบกับใครเพราะช่วงนี้ก็เห็นพี่แกคลั่งรักน้องอยู่แค่คนเดียวแล้วก็ดูคลั่งรักน้องหนักมากขนาดนั้นแล้วแบบนี้จะขอคบกับใครไปได้ล่ะคะว่าไหมคะทุกคนอีกอย่างน้องมีนเป็นคนค่อนข้างจริงจังกับชีวิตซะด้วยน้องคงไม่มาโพสต์ขอคบแบบเล่นๆผ่านสื่อแบบนี้แน่ๆแต่เอ๊ะหรือว่าน้องแค่โพสต์เล่นจริงๆค่ะทุกคนไม่รู้ล่ะค่ะลูกจะโพสต์เล่นหรือโพสต์จริงแต่อีแม่ก็คือกรี๊ดลั่นตั้งแต่แปลความหมายตารางธาตุที่ลูกโพสต์ออกแล้วล่ะค่ะคุณขาคือจริงไม่จริงไม่รู้แต่ตามสไตล์ของ shipper ก็คือหวีดไว้ก่อนถ้าไม่ใช่ค่อยมาเก็บเศษหน้าเอาทีหลังเนาะทุกคนเนาะ โอ้ยจะว่าไปถ้าคนพี่มาโพสต์ขอคบกับคนน้องจริงๆเนี่ยพวกเราชาวด้อมมีหวังได้ขิดกันยกด้อมแน่ๆเพราะขนาดแค่เรา ship เราชงกันเองเขายังไม่ได้คบกันจริงๆเรายังหวีดกันจนจะตายอยู่แล้วแต่ถ้าเขาคบกันจริงๆขึ้นมาเนี่ยพวกเราไม่น่าจะมีชีวิตรอดหรอกค่ะทุกคนจะตายหมู่กันยกด้อมก็คราวนี้ล่ะคะคุณขา ค่ะแล้วพอช่วงกลางคืนน้องมีนเลิกกองน้องก็ได้โพสต์คลิปนี้ลงที่ Twitter ด้วยนะคะทุกคน
ทุกคนครับผมเลิกกองแล้วนะครับผมนี่ผมเตรียมรองเท้าบาสเสื้อบาสมาด้วย ตอนนี้ผมไปแข่งทันอยู่ไหมครับ
โอ้ยหนูลูกเอ็นดูจังมีเตรียมเสื้อบาสกับรองเท้าบาสไปกองด้วยนะเผื่อเลิกกองทันจะได้ไปแข่งบาสต่อชอบในความทุ่มเทและใจรักในทุกหน้าที่ที่น้องได้รับจริงๆค่ะคือน้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากจริงๆทั้งงานทั้งกีฬาน้องทำควบคู่กันไปแล้วก็ทำได้ดีทั้งคู่อีกด้วยแต่หนูลูกหนูเลิกกองมืดขนาดนี้มันไม่ทันแล้วล่ะครับทำงานมาเหนื่อยๆกลับบ้านไปพักผ่อนเถอะนะลูกนะค่ะพอคนพี่โพสต์คลิปนี้ลงที่ Twitter เจ้าคนน้องก็ได้มาคอมเมนต์ถามคนพี่ด้วยว่ามาแข่งกับเราปะล่ะ2 ต่อ 2เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิงลูกหนูจะชวนพี่เขาแข่งอะไรกัน2 ต่อ 2เหรอคะโอ้ยหนูอย่ามาเม้นอะไรกำกวมแบบนี้นะอีแม่ยิ่งคิดตื้นๆไม่เป็นอยู่ด้วยแหมเจ้าเด็กคนนี้แรงอย่างต่อเนื่องจริงๆแรงไม่มีแผ่วแรงไม่มีพักกันเลยทีเดียวค่ะพอคนน้องมาเม้นให้อีแม่คิดลึกแล้วหลังจากนั้นตอนดึกๆคนพี่ก็มาคอมเมนต์ตอบน้องว่าเดี๋ยวหาอีก2คนโอ้ยตายตายอีแม่กำลังฟินอยู่ดีๆเจ้าลูกชายมาช็อต feel ซะงั้นหมดกันบรรยากาศหวานซึ้งที่เจ้าคนน้องชงเข้มมาตั้งแต่บ่ายคนพี่มาแค่เม้นเดียวความฟินทุกอย่างก็ได้สงบลงทันทีเลยจริงๆเนี่ยพอโดนช็อต feel แบบนี้คำพูดของเฉินไหนลอยมาเลยล่ะค่ะทุกคนตอนที่เฉินไหนบอกว่าจบละบรรยากาศหวานซึ้งของกูแต่แหมที่เม้นนี้มาตอบน้องได้นะพ่อแล้วไอ้เม้นที่พูดเรื่องคบกันเนี่ยไม่เห็นมาตอบน้องเลยนะที่ไม่มาตอบเนี่ยเพราะกลัวจะโดนแซวไม่เลิกหรือไงอะครับเนี่ยจะว่าพวกเราชอบมโนชอบแซวและชอบคิดไปเองก็ว่าไม่ได้หรอกนะเพราะพวกหนูมาโพสให้พวกเราคิดให้พวกเรามโนกันเองในเมื่อกัปตันเรือเราเขาชงเข้มขนาดนี้ shipper อย่างเราจะชงเข้มน้อยกว่ากัปตันได้ยังไงล่ะคะจริงไหมคะทุกคนค่ะงั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความฟินความเรียวของมีนปิงมาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเอาไว้ถ้าพวกเขามีอะไรฟินๆเพิ่มเติมอีกพี่ชมก็จะแวะมาเล่ามาขยี้ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะงั้นวันนี้พี่ชมต้องขอตัวก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ